สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรา เสนอ สรุปข่าวเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าคุณพระศรีนีนาถพิราชกัลยาณีเดินทางโดยรถยนต์ประเทียบมายังพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราถวายผ้าไตรและเครื่องสังฆทานพระราชทานโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบสองและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราให้การต้อนรับจากนั้นเดินทางไปยังวิทยาลัยเทคนิคพนมสารคามเชิญถุงยังชีพพระราชทานมอบให้ผู้ประสบอุทกภัยจำนวนแปดร้อยถุงและเยี่ยมการปฏิบัติงานหน่วยแพทย์พระราชทานให้กำลังใจผู้มารับการรักษามอบข้าวกล่องพระราชทานให้ผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลตำบลเกาะขนุนพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีวันสถาปนากองพลทหารราบที่สิบเอ็ดค่ายสมเด็จพระนั่งเกล้าครบรอบสามสิบเก้าปีโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราข้าราชการศาลทหารตำรวจและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปทอดถวายพระสงฆ์ณวัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองฉะเชิงเทราสำหรับยอดเงินร่วมทำบุญในครั้งนี้จำนวน สิบสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบเก้า บาทเพื่อเป็นการอุปถัมภ์พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสให้ได้รับอานิสงส์ตามพระวินัยรวมทั้งสมทบทุนในการก่อสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานพร้อมคณะประชุมกำกับติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคในพื้นที่เขตตรวจราชการที่แปดที่จังหวัดฉะเชิงเทราทั้งนี้เพื่อตรวจติดตามการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลโดยขอให้ส่วนราชการในพื้นที่กำกับดูแลโครงการต่างๆที่ทางรัฐบาลให้งบประมาณมาดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและขอให้เร่งรัดการปฏิบัติงานและดำเนินการอย่างจริงจังให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีวางพวงมาลาสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ยี่สิบสาม ตุลาคมจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดกิจกรรมปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเรานำจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดวัดโพธารามตำบลบางพระอำเภอเมืองเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและในช่วงเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการและประชาชนประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และถวายเป็นพระราชกุศลน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รวมถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลจากนั้นประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนำจิตอาสาพัฒนาลำน้ำลำคลองกำจัดวัชพืชและผักตบชวาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและแสดงออกถึงความร่วมมือร่วมใจกันทำความดีเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและในช่วงค่ำผู้ว่าราชการจังหวัดนำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีจุดเทียนยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า นาทีและรับชมวิดีทัศน์เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมนำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีภายในงานมีการทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน ยี่สิบห้า รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลวางพานพุ่มดอกไม้สดและการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาตินานับประการนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้แทนพระองค์มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเรือนจำกลางฉะเชิงเทรากรมราชทัณฑ์รุ่นที่สามมีผู้เข้ารับการฝึกเป็นผู้ต้องขังชาย หนึ่งร้อยแปด คนหญิง สิบห้า คนรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนโดยปฏิบัติการฝึกอบรมเป็นเวลา สิบสี่ วันระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามสภากาชาดไทยมอบชุดทานน้ำใจบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพนมสารคามอำเภอบางน้ำเปรี้ยวอำเภอราชสารและอำเภอเมืองฉะเชิงเทราเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นคณะสงฆ์จังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับส่วนราชการจังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสำหรับยอดเงินในการจัดทอดผ้าป่าในครั้งนี้จำนวน สามแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบ บาทจังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยก่อนพิธีเปิดงานผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการศาลทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าหน้าศาลกลางบวงสรวงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองฉะเชิงเทราบวงสรวงปู่เท้ามหาพรหมจากนั้นบวงสรวงหลวงพ่อโสธรตามแบบโบราณประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา ประกอบด้วยเครื่องสังเวยชุดใหญ่ไข่ไก่ต้มจำนวน หนึ่งแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานอย่างเป็นทางการพร้อมจัดริ้วขบวนแห่หลวงพ่อโสธรจำลองจากวัดโสธรไปรอบเมืองแปดริ้วเพื่อให้ประชาชนร่วมสักการะและรับการประพรมน้ำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อด้วยการแสดงวงโยธวาทิตถวายหลวงพ่อโสธรตลอดเส้นทางที่ขบวนอัญเชิญหลวงพ่อโสธรแสดงพลังและแสดงถึงความจงรักภักดีปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และกล่าวประกาศเจตนารมณ์รวมพลังคนฉะเชิงเทราร่วมใจปกป้องและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อแสดงความรักความสามัคคีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบกระเช้าและเงินช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากท่อก๊าซระเบิดในเขตพื้นที่เปรงจังหวัดสมุทรปราการโดยได้นำผู้บาดเจ็บมารักษาตัวที่โรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราจำนวนสามรายทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้ผู้บริหารท้องถิ่นที่มีพื้นที่แนวท่อก๊าซประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบถึงเขตแนวท่อก๊าซต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนายสรายุทธแก้วกุลปรีชารองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราประชุมหารือแนวทางการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สามเจ็ดศูนย์สอง ตอนบางควายเขาดินสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงเพื่อแนะนำประชาสัมพันธ์โครงการนำเสนอข้อมูลและขั้นตอนการศึกษาพร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะไปพิจารณาประกอบการศึกษาให้มีความสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในพื้นที่ต่อไปโรงพยาบาลพุทธโสธรร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดคิกออฟการให้บริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แก่ผู้ประกันตนอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปฟรีเพื่อลดขั้นตอนการคัดกรองวินิจฉัยผู้ป่วยติดเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยการให้สิทธิผู้ประกันตนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีณสถานพยาบาลที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดปีละหนึ่งครั้ง